ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox วู้ฮู้ เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ซึ่งมันจริงนะฮะสำหรับการเล่นเกม Farmstead ผมเคยเห็นเพื่อนบางคนนะฮะเขาเล่นบ่อยเนาะแล้วก็เล่นมานานแล้วนะฮะแต่ว่าเงินค่อนข้างช้านะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะติดปัญหาเรื่องของอะไรบางอย่างนะฮะในการทำฟาร์มเนาะและอีกเคสหนึ่งนะฮะอันนี้ผมมองดูว่าค่อนข้างหนักเลยนะฮะเขาเป็นชาวต่างชาติเนาะผมเจอเขาที่ตลาดนะฮะเขายืนขายของอยู่ แล้วเขาถามผมว่าผมมีเงินเท่าไหร่นะฮะผมก็บอกเขาไปเนาะเขาเห็นว่าเงินผมค่อนข้างเยอะนะฮะเขาเลยให้ผมเหมาเขาได้ไหมผมก็ได้นะฮะยินดีเลยก็เหมาเข้าไปหมดแผงเลย แล้วพอเขาขายของได้นะฮะเขาก็ออกเกมไปเลยฮะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าของที่เขาขายเป็นของแค่ราคาหลักร้อยเอง ยังไม่ทันได้บอกเลยนะฮะว่าถ้าเราไปทำฟาร์มแล้วอ่ะเราจะได้เงินมากกว่านี้ หวังว่าถ้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะฮะแล้วเขาผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะก็อยากให้เขาได้ดูนะฮะเขาอาจจะรวยเร็วขึ้นได้ และในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้เรารวยเร็วในแบบฉบับของผมเองนะฮะซึ่งเพื่อนๆคนอื่นที่เล่นมาก่อนแล้ว อาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ แต่วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีที่ผมใช้ และรู้สึกว่ามันได้ผลค่อนข้างดีนี่นะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นของที่ผมใช้อยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเคียวแล้วก็พวกขวานนี้นะฮะยังไม่ตันเลยฮะแต่ว่าผมสามารถหาเงินได้หลักล้านแล้วนะฮะก็ผม reset Data เนาะผม re ฟาร์มแล้วก็ลองทำดูใหม่เลยสรุปคือเล่นไม่ถึง 2 สัปดาห์ฮะก็สามารถสร้างฟาร์มได้ แล้วก็สร้างเงินได้ระดับนี้เลยเนาะและผมก็เชื่อนะฮะว่าวิธีของผมจะสามารถใช้ได้กับผู้เล่นที่แบบเพิ่งเปิดฟาร์มเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยเนาะหรือว่าใครที่กำลังแบบว่าคิดว่าแบบโอ๊ยเมื่อไหร่จะรวยวะเนี่ยก็สามารถเอาวิธีเหล่านี้ที่ผมทำจริงเอาไปใช้ได้เลยโอเคฮะสิ่งที่เราต้องโฟกัสอันดับแรกสุดเลยนะฮะนั่นก็คือค่าสถานะตรงเลเวลของการทำฟาร์มช่องข้างบนนี้ฮะตอนนี้ของผมก็เลเวล12แล้วฮะเอาให้เต็มเลยฮะพยายามทำให้เต็มเร็วที่สุดได้ยิ่งดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อเวลาเราทำฟาร์มได้เต็มเราจะปลดล็อกของต่างๆได้อะไรที่สามารถเก็บค่าประสบการณ์การทำฟาร์มได้บ้างอย่างแรกเลยนะฮะคือเก็บผลไม้เก็บนี่นะเก็บ ค่าทำฟาร์มของเราก็จะเพิ่มอย่างที่2นะฮะที่เราสามารถเก็บค่าประสบการณ์การทำฟาร์มได้นั่นก็คือพืชผักของเรานี่นะฮะเราเกี่ยวฟึบ ค่าการทำฟาร์มของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะนี่ฮะดูฮะ ส่วนต่อมานะฮะก็คือการใส่ปุ๋ยนะฮะการใส่ปุ๋ยนี้ผมพูดเลยนะฮะว่าน้องให้ค่าประสบการณ์เยอะมากนี่นะฮะเพื่อนๆเรื่องของปุ๋ยนะฮะมันจะมีอยู่3ระดับระดับแรกเลยก็คือปุ๋ยราคาถูกระดับที่2ก็จะเป็นปุ๋ยคุณภาพส่วนระดับที่3จะเป็นระดับอุลตร้านะฮะปุ๋ยราคาถูกกับปุ๋ยคุณภาพนะฮะเราสามารถซื้อกับลุงทอมได้เนาะหรือว่าเราจะผลิตเองก็ได้แต่ว่าปุ๋ยระดับอุลตร้าเราต้องผลิตเองเท่านั้นนี่นะฮะเดี๋ยวเราลองใส่ปุ๋ยตรงนี้ดูว่าปุ๋ยราคาถูกจะให้ค่าประสบการณ์เท่าไหร่ นะฮะน้องให้ค่าประสบการณ์ทีละ1ต่อมานะฮะก็จะเป็นปุ๋ยคุณภาพดูนะฮะว่าน้องจะให้ค่าประสบการณ์ทีละเท่าไหร่ นี่นะฮะน้องให้ทีละ3นะฮะดู โอเคต่อไปปุ๋ยระดับอัลต้าน้องจะให้ค่าประสบการณ์การทำฟาร์มเท่าไหร่ไป อ๋อได้3เหมือนกันนะฮะดูฮะ โอเคก็สูงสุดอยู่ที่3นะฮะเปลืองนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้เนาะผมใส่แค่2ก็พอเราสามารถหาปุ๋ยคุณภาพได้ที่คุณลุงทอมไม่ก็เราเอาเห็ดมาทำเนาะโอเคเรื่องของปุ๋ยก็ไม่ลงลึกนะฮะต่อมานะฮะสิ่งที่ผมคิดว่าช่วยเราทำงานแล้วก็ช่วยเราเก็บค่าประสบการณ์ได้ดีเนาะนั่นก็คือน้องๆที่อยู่ด้านหลังซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราเอาน้องมาจากตรงไหนแต่เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้งั้นก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเอาน้องมาห้อยข้างหลังเราไปดูก่อนนะฮะว่าน้องทำอะไรกันได้บ้างนี่นะฮะให้เรามาที่เป้สะพายหลังของเราเลยแล้วเรามาที่ตรงสัตว์เลี้ยงตรงนี้ฮะนี่นะฮะเราจะใส่น้องได้แค่3ตัวสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนาะที่ไม่ได้ปลดล็อกตรงนี้ผมก็เป็นผู้เล่นสายฟรีเนาะก็หวังว่าเราจะอยู่ในต้นทุนที่เท่ากันนะฮะน้องข้างหลังเขาจะสามารถช่วยเราทำอะไรได้บ้างซึ่งน้องสามารถช่วยเราเก็บค่าประสบการณ์ได้แน่นอนข้างบนนะฮะไม่ได้ใช้งานก็คือเราปิดน้องไม่ให้น้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะเก็บเกี่ยวฮะน้องจะเก็บเกี่ยวอะไรได้ดูนะฮะ เห็นน้องไหมฮะน้องไปเก็บผลไม้ให้เรานะฮะค่าการทำฟาร์มของเราก็จะเพิ่มขึ้นอันถัดมานะฮะเรื่องของสับน้องจะช่วยเราสับต้นไม้ตอนนี้ฟาร์มผมไม่มีต้นไม้ให้สับแล้วน้องจะสับต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นผลไม้อย่างเช่นต้นโอ๊กต้นเบิร์ดหรือว่าต้นซากุระสีชมพูต้นอะไรก็ได้ฮะที่มันไม่มีผลไม้ฮะน้องจะสับหมดเลยรวมถึงขอนไม้ด้วยเนาะขอนไม้ที่อยู่ตามพื้นนะฮะน้องก็จะสับหมดต่อมานะฮะก็จะเป็นเรื่องของเหมืองน้องจะช่วยเราขุดหินขุดแร่นะฮะอาหารสัตว์น้องจะวิ่งไปเก็บของพวกนี้ฮะที่เราสามารถคลิกได้พวกนี้ฮะน้องจะวิ่งไปเก็บให้เราเลยส่วนต่อมานะฮะเรื่องของการรวบรวมของที่อยู่ในอุปกรณ์เครื่องมือการทำงานของเราน้องจะวิ่งไปเก็บให้เราเลยฮะอันนี้คือรวบรวมนะฮะการรับน้องนะฮะก่อนอื่นเราต้องมีตังค์ก่อนเนาะเรามาเปิดนี่เลยนะเปิดไข่ถ้าแนะนำอันนี้จะเป็นแบบไข่ธรรมดาเนาะเอาเป็นสัก 1,000 ก็ได้นะฮะให้น้องแบบมีติดเขียวติดฟ้าออกมาได้บ้างเนาะมีโอกาสหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบพอมีงบเยอะก็เปิดนี่เลยฮะ เปิดไข่พวกแพงๆได้เลยถ้าเพื่อนๆมีงบเนาะแต่ถ้าเกิดคนไหนงบน้อยเปิดเอาสักไข่อันที่2ก็ยังดีนะฮะอย่างน้อยๆมีอันสีฟ้าๆให้เราได้ลุ้นบ้างเนาะโอเคฮะต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูธุรกิจแต่ละพื้นที่เนาะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูธุรกิจกับคุณลุงทอมกันเลยฮะไป ตอนนี้แล้วก็มาที่ตลาดแล้วสวัสดีครับคุณลุงทอม สวัสดีจ้าหนู วันนี้ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆมาดูธุรกิจหน่อยได้ไหมฮะอ๋อได้เลยเจ้าหนู นี่นะฮะเดี๋ยวเราคุยกับลุงทอมแล้วเราก็เลือกนะฮะว่าฉันมาเพื่อที่จะซื้อบางสิ่ง ตรงนี้มันจะมีหมวดภูมิภาคนี่มันจะเรียงเลยฮะตามที่เราปลดล็อกเนาะเริ่มต้นผมแนะนำเลยนะฮะว่าปลูกต้นแอปเปิลฮะตรงนี้นะฮะเราจะสามารถเก็บค่าประสบการณ์การทำฟาร์มได้ด้วย ส่วนธุรกิจตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นปลูกบลูเบอร์รี่เอาไปทำแยมยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ปลดล็อกเครื่องทำแยมนะฮะแต่ว่านี่นะฮะเพื่อนๆ เราเอามาทำแยมฟรีได้ฮะที่ตลาดเราสามารถมาใช้ของสาธารณะได้เนาะสำหรับช่วงแรกๆก็ระบบเกมมีการ support สำหรับผู้เล่นใหม่อยู่นะฮะทำแยมบลูเบอร์รี่นะฮะกับปลูกต้นแอปเปิลเนาะให้เราเก็บเงินได้ 10,000 เราอย่าเพิ่งเอาเงิน 10,000 รีบไปทำอะไรนะฮะเราไปปลดล็อกพื้นที่ที่ 2 ก่อน เมื่อเราปลดล็อกพื้นที่ที่ 2 แล้วเนาะก็ผมขอแนะนำนี่นะฮะปลูกต้นแพรกับสตรอเบอรี่นะฮะเอามาทำแยมอีกเช่นเคย ข้อดีสำหรับการปลูกผลไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นแอปเปิลเนาะหรือว่าจะเป็นต้นแพรเราปลูกครั้งเดียว แล้วเราสามารถเก็บผลได้ตลอดชีวิตเลยฮะตราบใดที่เราไม่ตัดต้นน้องทิ้งนะฮะเมื่อเราเก็บเงินจากการขายลูกแพรกับลูกแอปเปิลรวมถึงพวกแยมที่เราทำด้วยจนถึง 200,000 ฮะเราไปปลดล็อกพื้นที่ภูเขา พอเราปลดล็อกพื้นที่ภูเขาแล้ว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้าไปใหม่ก็อาจจะยังทำอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่าขวานของเพื่อนๆอาจจะสับอะไรไม่ขาด ตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าพื้นที่ตรงไหนที่พอว่างก็ลุยเลยฮะ ว่างตรงไหนลุยตรงนั้นก่อนเลยนะฮะ เราจะเจอธุรกิจดีๆหลายอย่าง อย่างแรกที่ผมคาดว่าน่าจะโอเคเลยก็คือแคนเบอรี่แคนเบอรี่ทำแยมตอนนี้เริ่มหาเงินหลักแสนได้แล้วนะฮะจากแคนเบอรี่ แล้วเราก็เก็บค่าประสบการณ์การเก็บอาหารด้วยนะฮะ เราจะปลดล็อกถังแยมได้อีกด้วยเนาะ เมื่อเราค่าประสบการณ์ถึงพอที่จะปลดล็อกเมล็ดฟักทองนะฮะ เราก็ทำธุรกิจฟักทอง ฟักทองนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่ดีเลยนะฮะสำหรับพื้นที่เขตภูเขาเนาะแต่อย่าคิดว่าตรงนี้ดีที่สุดนะฮะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนสายเติมหรือว่ามีรถเข็นนี่นะฮะหัวผักกาดฮะเวลาปลูกแค่ 20 นาที ถ้าเพื่อนๆเล่นทั้งวันนี่ไวกว่าฟักทอง เพราะว่าอันนี้ปลูก 2 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ต่อ 1 เมล็ดกำไรแค่ 180 แต่ว่านี่นะฮะกำไรเกือบร้อยปลูกแค่ 20 นาที อันนี้ก็ค่อนข้างไวเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มีรถเข็นแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บเงินซื้อรถเข็นอยู่นะฮะนี่ครับได้ 458 เพชรถามว่ารถเข็นเป็นแบบไหนนี่เดี๋ยวเราพามาดูนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะฮะเรามาที่หลาย item เครื่องปลูกรถเข็นช่วยเราพ่นเมล็ดเลยเดินลูดเอาเลยนะฮะไวฮะส่วนพื้นที่สุดท้ายเราจะใช้เงินอยู่ที่2.5 ล้านในการปลดล็อกพื้นที่ที่เป็นเกาะก็ในธุรกิจตรงนี้ตอนแรกผมก็ลองผิดลองถูกแล้วก็แนะนำปลูกโกโก้นะฮะใช้เวลา 3 ชั่วโมง แต่ว่ากำไรน้องก็ 320 ต่อเมล็ดกำไรก็ค่อนข้างดีเนาะหาเงินแสนแล้วก็เก็บเงินหลักล้านได้ง่ายๆนะฮะโอเคตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนๆจนแบบหมดเปลือกแล้วไหมรวยเร็วแน่นอนนะฮะถ้าเพื่อนๆลองทำตามดูใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่มันต้องมี passion นิดหนึ่งนะฮะในการเล่นเกมฟาร์มเนาะไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะฮะแต่ว่าคนที่เล่นเกมฟาร์มก็เป็นคนที่แบบมี passion อยู่กับอะไรได้นานๆนะฮะฝึกสมาธิยาวขึ้นได้อีกด้วยนะฮะโอเคฮะต่อไปนะครับผมจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าเงินจากการขายฟักทองและโกโก้ธุรกิจที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปนั้นมันเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมจะไปล้างไซโลฮะเพราะว่าตอนนี้ผมดองเตรียมไว้แบบอวดเพื่อนๆจนเต็มไซโลแล้วฮะตอนนี้ก็ตีไปว่าผมมีอยู่5ล้านเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปล้างไซโลดูนะฮะว่าเงินของผมจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ นะฮะเราได้อีก300,000เศษโอเคตอนนี้ผมก็บูสต์เงินขึ้นมาจากเกือบ5ล้านผมก็ขายของมาได้ทั้งหมด6ล้านเลยนะฮะก็โกโก้ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟักทองเนาะก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆถ้ามีอะไรอยากแนะนำให้ผมทำอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้ววันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กันช่วงนี้ก็มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพด้วยล่ะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย ขอให้รวยๆกันเด้อ
Skip to my Lou, my darling.